ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานข้าวกับยายไลเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ยายไลจะพามาทาน ผัดกะเพราเลือดหมู กับข้าวสวยร้อนๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆ ผัดกะเพราเลือดหมู เลือดหมูเขาจะมีความนุ่ม นุ่มลิ้น เขาแบบเขาเคี้ยวง่าย เขากลืนง่ายค่ะ เป็นเมนูที่ประหยัดมากๆอีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าเลือดเราก็ซื้อมาในราคาก้อนละ10 บาท กะเพราเราก็เก็บตามสวนหลังบ้านเรานะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องปรุงมันก็มีอยู่ในครัวของเราแล้วนะคะ มันก็เป็นเมนูที่แบบว่าเมนูประหยัดค่ะ วันนี้ยายไลก็กินที่มุมเก่ามุมเดิมค่ะ มุมรอลูกค้า มุมขายของรอลูกค้าแล้วก็พักทานข้าวไปด้วยค่ะ วันนี้มีเมนูที่กินง่ายค่ะ เมนูประหยัด ใครๆก็ทำได้ค่ะ แต่แล้วก็เราก็มีแครอทมาทานด้วยค่ะ แครอทเขาจะแบบกรอบๆนะคะ จะรู้สึกว่าจะจืดไปนิดนะคะ รสชาติ เราก็เลยใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อยค่ะ ยายไลเป็นคนทำเองนะคะกับข้าวจ้ะแล้วก็ถ้ากับข้าวเรายังไม่เป็นที่ถูกปากเราก็เพิ่มลงไปเครื่องปรุงลงไปเพิ่มนิดหน่อยๆนะคะ แครอทกินง่ายค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ เขาจะมีความเย็นความกรุบกรอบในตัวเขาค่ะ ทานง่ายมากเลยค่ะ เราก็เอามาทำเป็นผักแก้มกับอาหารในวันนี้ของเรานะคะ เลือดก็เคี้ยวง่ายค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ทำเสร็จเร็วค่ะ เราก็ตั้งกระทะค้างไว้พอมันเดือดแล้วก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกใส่กระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปผัดกับกระทะให้กับไอ้น้ำมันที่เราตั้งเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็พอเขาเดือดคลุกเคล้าเขาให้เขาหอมสักหน่อยนะคะ น้ำมันกับหัวหอมน้ำมันกับกระเทียมกับพริกที่เราโขลกไว้ค่ะ แล้วก็เราก็นำอาหารเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ เมนูนี้ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ค่ะ ใครว่างก็มาทานอาหารด้วยกันนะคะ จ้า ช่วงนี้ก็ จะถึง ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนาะที่บ้านก็เกี่ยวข้าวดอกันแล้วนะเพื่อนๆ ใครได้กินข้าวใหม่หรือยังคะยายไรได้กินข้าวใหม่แล้วนะคะ ญาติเอามาฝากค่ะ เพื่อนบ้านเอามาฝากยายไรก็เลยได้กินข้าวใหม่เป็นข้าวเหนียวค่ะ กลิ่นนี่หอมมากเลยค่ะ ข้าวเป็นเม็ดสวย กลิ่นหอมมากเลย เพื่อนบ้านเพื่อนเอามาฝากค่ะ มีอะไรก็แบ่งปันกันกินเนาะค่ะ คนบ้านเรามีน้ำใจมีอะไรก็แบ่งปันกันกิน บางครั้งเราก็ไม่ได้ซื้อหาค่ะ แบ่งปันกันกินไป หรือบางครั้งเรา ซื้อเราก็ ไม่ได้ซื้อเยอะเราก็ประหยัดไปในตัวด้วย เพราะเราเป็นแบ่งปันกัน ช่วงฤดูนี้ก็กำลังเก็บเกี่ยวข้าวดอนะคะ แต่ที่บ้านยายไลที่จังหวัดอุดรนะคะยายไลเป็นคนอุดรค่ะ ที่อุดรค่ะ ฝนตก ตอนนี้ฝนก็ ไม่ตกมา3 วันแล้ว แต่ได้ยินข่าวว่าจะมีพายุเข้ามาอีกในวันที่ 14 15 16 นะคะ นี่แหละค่ะ เขาก็หยุดให้เราได้ทำมาหากินอยู่ประมาณ 2-3 วัน เพราะว่ามันเป็นช่วง ฤดูฝนนะคะ ช่วงนี้ แต่ว่าปีนี้ฝนจะดีกว่าทุกปีค่ะ ฝนมันจะยาวนานกว่าทุกปี แล้วก็ ลูกค้าก็ได้ยางค่ะ ลูกค้าก็มีโอกาสทำยางมาขาย เราก็ดีใจ ลูกค้าก็จะได้ยาง เราก็จะได้ยางด้วย ก็เลยช่วงนี้ก็เลยมีความสุขเนาะค่ะ ฝนไม่ตก อาศัย ซื้อยางเนาะค่ะ เพื่อเป็นรายได้มาเลี้ยงครอบครัวค่ะ ลูกค้าก็ดีใจค่ะ มียางขาย นี่ค่ะ ทานกับข้าว ทานข้าว คุยกับเพื่อนๆไปด้วย แล้วตาก็มองลูกค้าไปด้วย <laughs> ว่าลูกค้าจะมา ซื้อ ของที่ร้านเราไหมอ่ะ ถ้าลูกค้ามาซื้อของที่ร้านเรา เราก็ต้องขายของค่ะ ทั้งกินทั้งมอง จ้ะ แต่ว่าพอดีแฟนเพื่อนมาจากไถสวนนะคะ เพื่อนไปใส่ปุ๋ย ยางมา เพื่อนมาพอดีเพื่อนก็มาขายของช่วย เราก็เลยได้กินข้าว เราก็เลยไม่ได้ ขาดช่วงในการกิน เราก็เลยได้กินสบายๆเลยค่ะ จ้ะ เราก็พูดคุยกับลูกค้าไปทานข้าวไปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ยายไลนะคะ เดินไปด้วยกันค่ะ ก้าวไปด้วยกันค่ะ ทักทายพูดคุยกันได้ค่ะ อีกหน่อย ที่บ้านยายไรก็จะเกี่ยวข้าว แล้วนะคะ ยายไรไม่มีข้าวดอค่ะ ยายไรมีแต่ข้าว ข้าวอะไรพันธุ์นางสาวไทยค่ะ พันธุ์นี้ก็สวยนะคะ ข้าวที่บ้านล้มแล้วค่ะ ขนาดว่าแฟนตัดไปสองรอบแล้วนะคะเนี่ย ข้าวมันขึ้นสูงแล้วเขาก็ ตัดไปสองรอบแล้วก็ยังสวย ก็ยังล้มอยู่ค่ะ ข้าวนางสาวไทย จะรอดูผลผลิตว่าจะผลผลิตของนางสาวไทยเขาจะ ได้ดีขนาดไหน แต่ว่าเรื่องความสวยสวยมากเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ยายไรก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ